ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับมาทำข่าวซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับใครที่ตามข่าวจำได้ว่าก่อนหน้านี้นะผมนำเสนอไปว่าสำนักพุทธแจ้งความจับลัทธิเชื่อมจิตใช่ไหมครับวันนี้สำนักพุทธมีการแถลงข่าวนะครับและเป็นภาพที่หลายคนรอคอยนะครับทนายอนันต์ชัยคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งคุณอี้แทนคุณดร.อดิเทพผาทาร่วมกันแถลงข่าวร่วมกับสำนักพุทธยืนยันว่าตอนนี้ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจปอท.ไปแล้วนะครับในเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับลัทธิเชื่อมจิตแล้วยืนยันจากปากท่านอาจารย์บุญเชิดนะครับผอ.บุญเชิดคือผอ.สำนักงานปทุมธานีสำนักงานพุทธนะครับยืนยันวันนี้ครับและนั่งแถลงข่าวร่วมกับทนายอนันต์ชัยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับซึ่งแน่นอนนะเป็นข้อมูลที่ตรงกับที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับโดนเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับคือคุณไปนำเข้าคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับนำเข้าพระไตรปิฎกซึ่งมันบิดเบือนกับความเป็นจริงนะครับวันนี้เนี่ยสำนักพุทธยอมรับกับผมประกาศในที่แถลงข่าวว่าไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนใน part ของทนายอนันต์ชัยของทีมอเวนเจอร์คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยจะมีการดำเนินการในเรื่องของฉ้อโกงประชาชนพรบฟอกเงิน อีกหลายด่านนะครับที่เชื่อมจิตต้องเจอและฉ้อโกงเนี่ยมีผู้เสียหายด้วย นะครับรวมไปถึงพรุ่งนี้เนี่ยทนายอนันต์ชัยจะไปที่ปอท.แจ้งความจับเพิ่มเติมกรณีของเด็ก8ขวบเหมือนกัน นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นเบื้องต้นคร่าวๆนะครับที่สำนักพุทธผมเพิ่งลงมาจากการทำข่าวเลยเนี่ยสดๆร้อนๆยืนยันว่าปอท.นะครับแล้วก็สำนักพุทธเนี่ยไปแจ้งความปอท.แล้วกับกลุ่มเชื่อมจิตนะครับส่วนกรณีเนี่ยที่แม่เนี่ยนะครับออกมาไลฟ์สดเอาผมไปแขวนเนี่ยบอกว่านำเสนอข้อมูลเท็จนะครับผมไม่ไปโต้ตอบแม่นะครับผมเป็นสื่อนะครับผมมีหน้าที่จะนำเสนอนะครับข้อมูลความเป็นจริงไปสู่สังคมนะครับส่วนจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครหรือใครจะไม่ชอบใครจะฟ้องดำเนินคดีเนี่ยก็ว่ากันไปแต่วันนี้มันพิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงผอ.สำนักพุทธปทุมธานียืนยัน ว่าไปให้การกับทางปอท.และก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วที่เรียบร้อยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยความคืบหน้าที่พม.สุราษฎร์ใช่ไหมครับผมเล่าให้ฟังสั้นๆ คือวันนี้ทนายอนันต์ชัยจริงๆแกต้องไปนะแต่แกได้เลื่อนศาลไปศาลก็ไม่ให้ครับด้วยความยุติธรรมนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อมจิตขอเลื่อนศาลก็ไม่ให้แต่เลื่อนไป1 สิงหาคมครับให้มีการเอาพยานเนี่ยเข้าไปสืบตลอดทั้งวันเลย เบื้องต้นวันนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของนู้นเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าศาลเนี่ยจะมีการออกคำสั่งออกมายังไงเพราะเขาไปขอความคุ้มครองให้กับเด็ก8ขวบเดี๋ยวเราต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนี่ผมรายงานสดจากทางหน้าสำนักพุทธเลยนะครับผู้ชมครับนี่เพิ่งลงมาสดร้อนครับก็เดี๋ยวติดตามในรายการสืบเสาะเจาะข่าวต่อครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ